พี่เบสลูกค้าถามว่าอยากได้4สูบค่างวด 3,000 ดาวน้อยๆมีไหมพี่
มา
มานี่คือยังไง
มี
มีไหม
สี่สูบเอาแบบเบื้องต้นไปก่อน CB CBR มาค่างวด
จัด
3,000
ค่างวด 3,000 เองเหรอ
ใช่
เงินเดือนหมื่นต้นๆซื้อได้ป่ะ
คันนี้ดาว 29,000 ช่วยดาว 20,000 ดาว 9,000 พอค่างวด 3,000
เหลือดาว 9,000 แม่เจ้าค่างวด 3,000
ดาว 39,000 ค่างวดเอ้ยช่วยดาวไป 20,000 เหลือดาว 19,000 ดาว 9,000 ดาว 19,000 ดาว 9,000 ค่างวด 3,000 เงินเดือนเท่าไหร่นะเมื่อกี้บอก
โอ้โห จัดเต็ม 9,000 10,000 หมื่นต้นๆมาเลย
เนี่ยทั้งนั้นเลย
11,000 12,000เดี๋ยวจัดการให้
สี่สูบทั้งนั้นเลย
ช่วยดาวไปเลยคันละ 20,000 ใช่ป่ะ
ช่วยดาวคันละคันเริ่มต้น 20,000 เลย 20,000 แล้วก็ 10,000 เป็นบางคันก็ทำส่วนลดไปแบบนี้เลย
แม่เจ้าเอ้ยรถหนักจัดเต็มครับ
แล้วก็หรือไม่ชอบก็มีโฉม LED ก็มี
โห LED หล่อๆเท่ๆมีอีก
แล้วก็มีอีก โฉม R
โฉมอาครับไฟ
ใครอยากได้ไฟกลมหรือใครอยากได้โฉม LED แล้วแต่มาเลือกกัน
มีส่วนลด 10,000 20,000 นะครับ
และที่สำคัญก็มีตรงนู้นด้วยนะ CBR โฉม F โฉม CBR โฉม R
เอาโหครบ
มาเลยจัดเต็มตอนนี้
เขาเรียกว่าครบถ้วน
ครบถ้วน ใครอยากจะอะไรค่างวด 3,000 โอ้โหยิ่งกว่าเวฟอีกผ่อนกับเวฟอะไรนะผ่อนกับอะไร
ผ่อนถูกกว่าเวฟก็งานนี้แหละ
โอ้โห ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ
ครับผม